สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางกันต่อครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดมินเล็กครับ อาจารย์จะมีข้อมูลล่างมาให้ทั้งหมด สอง ชุดด้วยกันครับ มี เจ็ดสอง กับ เจ็ดสี่ ครับ เจ็ดสอง กับ เจ็ดสี่ วันที่ไม่ผิดนะครับ หนึ่ง สิบเอ็ด หกสี่ ตามนี้ครับแนวทางของแอดมินพิมพิสา ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์นางฟ้าอาบยาพิษ อาจารย์บอกว่าวิ่งลูดบนนะครับ อาจารย์ให้เก้ามานะครับ วิ่งลูดบนเก้า เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางอยู่ตรงนี้ครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก ชุดก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด ครับ ตามนี้ครับนางฟ้าอาบยาพิษ อีกหนึ่งข้อมูลก็จะเป็นใบนี้ครับ ชุดมาวินสามตัวบน แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็จะมีดังนี้ครับ ดูเหมือนอาจารย์ให้แนวทางเด่นหลักร้อยมาตัวเดียวครับ นั่นก็คือห้า หลักสิบก็หนึ่งสี่เจ็ดครับ หลักหน่วยสองเก้าศูนย์ จับเข้าคู่กันแล้วก็จะได้ชุดสามตัวในส่วนตรงนี้ครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเก้าชุด ก็จะมีดังนี้ครับ มี ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสี่สอง ห้าสี่เก้า ห้าสี่ศูนย์ ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดศูนย์ สามชุดตรงนี้ครับ อาจารย์ขีดเส้นใต้สีแดงมาให้ครับ มี ห้าหนึ่งเก้า ห้าสี่เก้า แล้วก็ ห้าเจ็ดเก้า ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ไปต่อครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดอาร์มเป็นชุดเต็มบนนะครับ งวดเก่าก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ แนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ เข้าเจ็ดสองแล้วก็แถมแปดสามมาด้วยครับทุกท่าน ผมก็ลงให้นะครับคุณผู้ชมใบนี้ งวดใหม่ครับคือใบฝั่งทางขวามือ หนึ่งทับสิบเอ็ดทับหกสี่ แนวทางสอนอบนตัวตรงของอาจารย์ก็ตามที่เห็นเลยครับ แคปหน้าจอ นำไปเก็งนำไปตัดกันดูครับคุณผู้ชม แนวทางของแอดอาร์ม ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของน้องแป้ง น้องแป้งงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ ผมเพิ่งลงให้งวดแรกเนาะ งวดต่อมาก็คือใบนี้ครับงวดใหม่แล้วหนึ่งพยหกสี่เป็นข้อมูลบนวัดดวงครับทุกท่านอาจารย์จะมีแนวทางชุดสามตัวแล้วก็ชุดสองตัวบนมาให้นะครับ ชุดสามตัวของอาจารย์ให้มาที่ห้าหนึ่งเก้า ห้าสองเก้า เก้าเจ็ดห้าครับทุกท่าน ตัดเลขสองตัวก็หนึ่งเก้า สองเก้ากับเจ็ดห้า ตามนี้ครับชอบแนวทางของน้องแป้งก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดหนึ่ง เป็นข้อมูลสองตัวล่างนะครับใบนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมา ของอาจารย์เข้าตัวกลับนะครับสามแปดแปดสามตรงนี้ครับ หวยออกสามแปดของอาจารย์มีแปดสามเนาะ ตามนี้ครับเรามาดูงวดใหม่กัน งวดใหม่คือใบนี้ครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็จะอยู่แถวด้านล่าง ในส่วนตรงนี้ครับ ก็จะมีแปดแปด แปดหนึ่ง หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งหนึ่งครับ ดูแล้วก็มีแค่สามชุดเองครับทุกท่าน แปดแปด แปดหนึ่ง หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งหนึ่ง ส่วนงวดที่ผ่านมาอาจารย์บอกว่าผิดนะครับเพราะว่าออกตัวกลับเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับพวกเราก็ตีตั๋วไปกลับกันทุกคนอยู่แล้วเนาะ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ถ้าชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูครับ ไม่เยอะครับสามชุด แถมไม่มีตัวกลับด้วยครับทุกท่าน มีตัวกลับอยู่ชุดเดียวนะครับนั่นก็คือหนึ่งแปด ตามนี้ครับแนวทางของแอดหนึ่ง ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ อีกหนึ่งข้อมูลก็จะเป็นใบนี้ครับเป็นการทดลองนะครับทุกท่านหนึ่งพยหกสี่ไม่เคยใช้มาก่อนอาจารย์บอกว่าอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับอาจารย์ก็เขียนข้อความบอกแล้วเนาะ เรามาดูแนวทางที่อาจารย์ให้มานะครับ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างสุดครับ สี่ชุดข้างหน้าจะเป็นชุดสองตัวนะครับมีแปดเจ็ด แปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ด้านหลังจะเป็นชุดสามตัวทั้งหมดครับ ชอบแนวทางของอาจารย์ชุดนี้ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่ง สามแปดเจ็ด สามแปดหนึ่ง สามศูนย์เจ็ดแล้วก็สามศูนย์หนึ่ง ตามนี้ครับแนวทางของแอดหนึ่ง ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางของยายผาครับ ผาสวรรค์บรรเลงเลขใครรอมารับไปนะครับมาแล้วมาแล้ว สถิติเข้ามาเพียบเลยครับ บางงวดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับบางงวดก็มีเข้าชุดเดียว สองงวดหลังสุดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างครับทุกท่านซ้ายมือ จะเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งทับสิบนะครับหวยออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามของอาจารย์ก็มีเจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดสามครับ งวดล่าสุดครับขวามือสุด สามเจ็ดสองสามแปดของอาจารย์มีสองเจ็ดแล้วก็สามแปดครับ งวดใหม่ครับคือใบนี้ หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดหกสี่ หวยออกวันจันทร์ครับ แนวทางของอาจารย์ก็ตามที่เห็นเลยนะครับคุณผู้ชม แคปหน้าจอนำไปเก็งนำไปตัดกันดูครับ แนวทางของยายผา ตามนี้ครับขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลมากๆเลยครับด้วยรักจากยายผา ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดพรชนกครับ อาจารย์ก็จะมีข้อมูลชุดสามตัวแล้วก็ชุดสองตัวมาให้ครับ ชุดสามตัวมีอยู่สองชุดนะครับมีสี่เก้าสี่กับสี่ศูนย์สาม อีกเก้าชุดจะเป็นชุดสองตัวทั้งหมดครับมีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์สี่ ตามนี้ครับแนวทางของแอดพรชนก มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์คูเมืองครับเซียนหวยขั้นเทพหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามที่เห็นเลยครับ มีเก้ามีห้าเก้า ห้าสาม ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดแล้วก็ หนึ่งเก้า หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ตามนี้ครับแนวทางอีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์คูเมืองเซียนหวยขั้นเทพ มาต่อกันที่แนวทางมัดรวมนะครับทุกท่านขออภัยไม่ใช่มัดรวมนะครับเป็นแนวทางจับเลขเด่นของอาจารย์ยืนบุญเลิศครับ ใบฝั่งทางซ้ายคือของงวดเก่านะครับแนวทางของอาจารย์ก็เข้าสามเจ็ดสองเนาะ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวามือครับคุณผู้ชมก็แคปหน้าจอใบนี้นำไปใช้ได้เลยนะครับมีอาจารย์ใจดีจับมาให้แล้ว ตามนี้ครับแนวทางของแอดยืนบุญเลิศ แล้วก็อาจารย์ใจดีจับมาให้นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางมัดรวมนะครับใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์สมหมายและอีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นแนวทางของแอดศักดิ์นักคิดสายพันธุ์ใหม่นะครับถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยเนาะ งวดเก่าของอาจารย์เข้าคู่โต๊ดนะครับสามเจ็ดครับทุกท่าน อยู่ตรงนี้นะครับ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวามือคู่โต๊ดที่ มัดรวมกันมาได้ก็ตามที่เห็นเลยครับมีศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์แล้วก็เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ครับ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งสองมัดรวมกัน ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์สุริยาครับงวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์เข้าชุดสามตัวนะครับ แต่ว่าครับทุกท่านผมไม่ได้ลงให้นะครับ เจอมาก็นำมาฝากคุณผู้ชมพร้อมกับงวดใหม่ครับก็คือใบนี้ แนวทางชุดสามตัวของอาจารย์ให้มาสี่ชุดครับ มีเก้า แปด สี่ เก้า สี่ แปด เจ็ด สี่ ศูนย์แล้วก็เก้า สี่ ศูนย์ ตัดเล่นสองตัวก็แปด สี่ สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ตามนี้ครับแนวทางของแอสสุริยา ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านนะครับคุณผู้ชม ถัดมาครับจะเป็นแนวทางมัดรวมนะครับระหว่างแนวทางหลักสิบล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์ และแนวทางเด่นล่างสูตรสองของอาจารย์รัฐครับ จะเห็นว่างวดเก่าของอาจารย์มีแปดสามอยู่นะครับที่เข้าคือใบฝั่งทางซ้ายมือนะครับ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวามือมัดรวมกันแล้วก็ได้ตามที่เห็นเลยครับ แคปหน้าจอนำไปตัดนำไปดึงตัวเด่นกันดูครับคุณผู้ชม ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางดับแล้วนะครับทุกท่านเป็นแนวทางดับของป้าแมวนะครับใบนี้ ดับสิบรักแรกพบครับอาจารย์ให้ดับศูนย์นะครับงวดใหม่ ดับศูนย์ครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้ดับเก้าก็เอาอยู่นะครับหวยออกสามเจ็ดสอง ตามนี้ครับงวดใหม่ก็ดับสิบรักแรกพบดับศูนย์ ใบนี้จะเป็นแนวทางดับสิบดอกแก้วนะครับงวดใหม่อาจารย์ให้ดับห้านะครับ อาจารย์ให้ดับห้างวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้ดับสี่ก็ผ่านครับ ตามนี้ครับ ไปต่อครับถัดมาจะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลของป้าแมว ใบนี้เป็นแนวทางดับหน่วยบนดอกชบา อาจารย์ให้ดับหกนะครับงวดใหม่ อยู่ด้านล่างสุดเลยครับหก งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้ดับสามก็เอาอยู่นะครับหวยออก สามเจ็ดสองก็ผ่านเนาะงวดใหม่ก็ดับ หน่วยบนดอกชบานะครับดับหก ตามนี้ครับแนวทางของป้าแมว ใบนี้จะเป็นแนวทางดับขาดล่างนะครับของทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้า อาจารย์ให้ดับห้านะครับงวดใหม่ ตามนี้ครับอาจารย์ให้ดับขาดล่างดับห้า หนึ่งพยหกสี่ งวดที่ผ่านมาอาจารย์บอกว่าดับห้าก็เอาอยู่นะครับหวยออกสามแปด ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับสวัสดีครับ